เอ๊ะนี่มันรังนกนี่ ทำไมมาตั้งอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย อ่า เป็นไงล่ะ สนุกจังเลยเผารังนกเนี่ย อ้า ร้อน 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 โอ้ย ทำไมวันนี้มาร้อนจังเนี่ย ไปหาที่ร่มๆใต้ต้นไม้ดีกว่า ต้นนี้ออกดอกสวยจังกลิ่นหอมด้วยไหนขอดูใกล้ๆซิว่ามันคือดอกอะไร อืม หอมจัง เอ๊ะนี่มันรังนกนี่ ทำไมมาตั้งอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย ดีแหละ เราไม่มีอะไรทำอยู่พอดีเลย เอาไปเผาเล่นดีกว่า อยู่ต่ำแค่นี้เอง หยิบได้สบาย อืม เสร็จแล้ว อ่า เป็นไงล่ะ สนุกจังเลยเผารังนกเนี่ย โอ้ย ไฟผมไหม้หมดเลย หมดสนุกเลยเรา อ้า ร้อน ร้อน ร้อนจังเลย เพื่อนๆจำไว้นะครับ เราอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กนะครับ หรือแม้กระทั่งไข่นกเองก็ตาม ถ้าเราเอาไข่นกมาเล่นเพื่อความสะใจ เพราะมันก็มีพ่อมีแม่ที่รอให้ลูกนกลืมตาดูโลกนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย